คุณผู้ชมคะส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เด็กชายวัย2 ขวบเสียชีวิตนะคะและถูกพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเนี่ยนำร่างของน้องไปยัดใส่ในตู้เย็นโดยอ้างว่าน้องนี่ข้าวเหนียวติดคอแล้วทำให้เสียชีวิตแล้วก็ไม่กล้าแจ้งความเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดความผิดล่าสุดผลการชันสูตรออกมาแล้วนะคะน้องเสียชีวิตเพราะว่าขาดอากาศหายใจแล้วก็ในหลอดลมนี่มีเมล็ดข้าวเหนียวอยู่ในหลอดลมด้วยนะคะแต่ทางด้านพ่อแท้ๆของน้องนี่ไม่เชื่อเรื่องสาเหตุการตายยังคงปักใจว่าน้องน่าจะถูกทำร้ายล่าสุดมีการนิมนต์พระมาเชิญวิญญาณน้องเข้าไปสู่ทำพิธีค่ะ
เขาตีน้องนาย
ตีตลอดเลยเหรอ
ตีตลอดเลยพ่อพูดเรื่องจริง
ไม่เห็นเขาเคยบอกผมเลย
คนตีเขาไม่บอกหรอก
ผมก็มาไม่เห็นเขาพูดอะไร
ถ้ารู้แบบนี้มันก็ให้เอาไปนานแล้ว
โอ้ขอโทษ
ตีทุกวันนั่นแหละตีนาย
ตีหนักไหม
ตีไม้ แบนๆนี่อย่างไม้บรรทัดเรานี่แหละ
ตีแรงเลย
ตีพ่อก็นั่งอยู่โต๊ะโทษนั่งอยู่โต๊ะนั่นน่ะที่ นั่งอยู่ตรงนั้นวิทยุนั่นแหละไปไหนไม่ได้พ่อบอกว่าไปตีเขาทำไมเด็กต้องคุยกันดีๆคุยมันดีๆดิเขาไม่ได้บอกว่า ไม่ใช่เรื่องของพ่อไม่ต้องมาพูด
เป็นภาพขณะที่นายนพรัตน์ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเด็กชายวัย2 ขวบนะคะมาพูดคุยกับปู่ของนายแบงค์นายแบงค์ก็คือเป็นพ่อเลี้ยงนะคะโดยปู่เนี่ยบอกตลอดว่าเวลาที่เด็กอยู่บ้านเด็กถูกนายแบงค์ก็คือพ่อเลี้ยงทุบตีเป็นประจำปู่บอกว่ามีการห้ามปรามแล้วเพราะว่าสงสารเด็กแล้วก็พยายามบอกให้นายแบงค์นำตัวเด็กไปส่งคืนให้กับพ่อแม่ที่แท้จริงแต่ว่านายแบงค์เนี่ยบอกกับปู่ว่าอย่ามายุ่ง ก่อนที่นายนพรัตน์จะเริ่มให้พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชายนะคะตามความเชื่อก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งผลการชันสูตรร่างของน้องเนี่ยออกมาแล้วเบื้องต้นสาเหตุที่ทำให้น้องเสียชีวิตนั้นมาจากการขาดอากาศหายใจแล้วก็พบเมล็ดข้าวเหนียว2 เม็ดอยู่ในหลอดลมส่วนบนและอีก10 กว่าเม็ดเนี่ยอยู่ในบริเวณปากแพทย์คาดว่ามีการทานข้าวเหนียวเข้าไปค่ะแล้วน้องอาจจะเกิดอาการสำลักจนมีเม็ดข้าวเนี่ยเข้าไปในหลอดลมจนทำให้ระบบหายใจติดขัดแล้วก็ขาดอากาศหายใจจนน้องเสียชีวิต ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสงสัยก็คือร่องรอยค่ะเป็นบาดแผลฟกช้ำที่เกิดขึ้น อันนั้นผลการชันสูตรออกมาแล้วนะคะว่าเป็นบาดแผลเก่าไม่ได้เกี่ยวข้องถึงขั้นทำให้น้องเสียชีวิตคาดว่าเกิดขึ้นมาประมาณ1 สัปดาห์ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตแล้วก็เป็นแผลที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแต่คล้ายกับการเหมือนถูกจับแรงๆจนเกิดรอยฟกช้ำซึ่งนายนพรัตน์เนี่ยบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกของเขาจะกินข้าวเหนียวแล้วติดคอจนเสียชีวิตค่ะพี่บอก
ครับครับ
คุณพ่อแท้ๆจริงบอกไม่เชื่อมั่นใจว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุนี้และเขาก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าผู้ที่เป็นพ่อเลี้ยงซึ่งก็คือเป็นเพื่อนของเขาเนี่ยจะทำร้ายร่างกายลูกเพราะเท่าที่ทราบมาเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนดีไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ยอมรับนะคะว่าเสียใจและยังคงติดใจผลการชันสูตรส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายทางนายนพรัตน์บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีย้อนหลังกับนายแบงค์อย่างแน่นอนค่ะ
การทำร้ายร่างกายกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้ ที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดเลยครับว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
ไม่เคยรู้ว่าไม่เคยทราบ
เพื่อนเราเป็นคนนิสัยยังไงทำไมเราถึงกล้าให้ลูกเขามาเลี้ยง
ก็ดูรวมเขาเป็นคนดีครับที่ว่าไปหาผมนะ
ครับ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้
แล้วตอนนี้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปู่บอกอย่างนี้ครับ
เสียใจครับ
ยังคงติดใจกับผลชันสูตร
ครับผม
นั่นคือเรื่องของการชันสูตรนะครับส่วนเรื่องของคดีครับพันตำรวจเอกพฤษจำรูญศาสตร์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองออกมาพูดถึงเรื่องคดีครับบอกว่าเบื้องต้นนี้มีการแจ้งข้อหาในแบงค์คือพ่อเลี้ยง3ข้อหาด้วยกันครับ1คือไม่แจ้งการตาย2คือปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพและก็3คือเรื่องยาเสพติดนะครับเดี๋ยวจะนำตัวส่งฝากขังในวันพรุ่งนี้ครับส่วนแม่เลี้ยงชื่อก้อยคนนี้ถูกแจ้ง2ข้อหาคือ1คือไม่แจ้งการตายอันหนึ่งละและ2คือปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศาลได้ขออภัยครับไม่ใช่ศาลตำรวจได้อนุญาตให้ประกันตัวแล้วปล่อยตัวชั่วคราวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งสองคนนะครับเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเข้ามามอบตัวกับตำรวจรวมถึงตัวภรรยาเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ด้วยส่วนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ในแบงค์จะถูกฝากขัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะซึ่งวันนี้ที่วันที่มีการพบร่างเด็กเนี่ยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนติดใจก็คือ พบว่าที่ตัวน้องเนี่ยมีเชือกมันเป็นเชือกคล้ายกับสายสิญจน์นะคะมัดเอาไว้อยู่ปรากฏว่าเรื่องนี้ทีมข่าวของ MONO29 ก็ไปคุยกับนายหานรักษาจิตหรือที่รู้จักกันว่าเนนแอร์เนี่ยนะคะนายเนนแอร์ก็บอกว่าจริงๆมองได้สองมุมคืออาจจะทำเพื่อหนีความผิดแต่อีกมุมหนึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการทำเหมือนสะกดวิญญาณตามความเชื่อนะคะเพื่อไม่ให้วิญญาณเด็กเนี่ยมาตามรังควานอาจจะมีคนที่มีวิชาอยู่เบื้องหลังหรืออาจจะมีคนแนะนำให้ทำส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการทำด้านไสยศาสตร์อย่างแน่นอนแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดคนทำก็ต้องติดคุกแน่นอนค่ะ
ผูกได้สายสิญจน์เนี่ยเพราะผูกไว้เพื่ออะไร ต้องมีการสะกดจิตอยากจะให้พ้นความผิด ไม่ให้เด็กมาหรือมันมาสหลายแง่สองมุมฮะให้สะกดจิตเด็กไม่ให้มันเด็กมารังควานในตัวเรา นะฮะหรือทำร้ายตัวเรา มันเป็นไปได้ นะฮะมองดูแล้วว่าเรียกว่าเอาไปทำไสยศาสตร์แน่นอนก็เกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์ผูกในสายสิญจน์ก็เกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์อยู่แล้ว
ความคิดความเห็นของเนนแอร์ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งซึ่งเณรแอร์บอกเพิ่มเติมบอกการฆ่าเด็กที่บริสุทธิ์นั้นเป็นบาปกรรมมากและปัจจุบันยังมีผู้ที่รับทำกุมารจากศพเด็กเยอะมาก ครั้งละไม่ต่ำกว่าหลักแสนถึงหลักล้านบาทเป็นสายเดรัจฉานวิชาอยากจะถามว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ฝากเตือนคนอื่นๆว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเป็นบาปอย่าทำค่ะ